สิบสอง ราศีกับดวง New moon ธันวาหกเจ็ด ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ศาสตร์พยากรณ์แม่นยำหนังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงตั้งจิตนิ่งๆอาจารย์จะเอา ศาสตร์พยากรณ์โหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์ยูเรเนียนมาพยากรณ์สำหรับคนแต่ละราศี ช่วงเดือนธันวาคมช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่การวางแผนอนาคตการตั้งเป้าหมายที่อยากจะไปถึงพลังงานการเปลี่ยนแปลงช่วยคุณมองเห็นโอกาสที่ดีในชีวิตและสร้างความมั่นคงในสิ่งที่คุณต้องการ ราศีเมษ เดือนนี้เน้นไปที่การพัฒนาตัวเองและมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เริ่มโปรเจกต์เล็กๆหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเติมพลังให้ตัวเองแต่ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดในช่วงนี้ตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจอะไรสำคัญ ราศีพฤษภ เรื่องเงิน การลงทุนเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องให้ความสำคัญ การวางแผนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจการใช้เงินคุณมีโอกาสพบโอกาสดีในการทำงาน แต่ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่คนเลือกเหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาว ราศีเมถุน เป็นช่วงที่คุณควรให้ความสำคัญกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนๆใช้เวลาสื่อสารและทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นหากมีเรื่องอะไรค้างคาใจลองใช้เวลาปรับจูนกันและคุยกันให้เข้าใจ ราศีกรกฎเดือนนี้ เหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพและปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้สมดุลมากขึ้นจัดระเบียบงานและสิ่งของรอบตัวเพื่อสร้างความสงบจิตสงบใจ หากรู้สึกว่า เหนื่อยล้า ใช้เวลาพักผ่อนและเติมพลังให้ตัวเอง ราศีสิงห์คุณอาจได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆในการสร้างสรรค์ผลงานหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์การใช้พลังงานในเดือนนี้ให้เป็นประโยชน์แต่ระมัดระวังอย่าทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกันจนเกินไป ราศีกัน ช่วงนี้คุณอาจมุ่งเน้นไปที่บ้านและครอบครัวใช้เวลาในการปรับปรุงพื้นที่ในบ้านหรือจัดการเรื่องที่ค้างคาอยู่คุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นเมื่อพื้นที่รอบตัวคุณเป็นระเบียบเรียบร้อย ราศีตุล เดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสและการเรียนรู้ในการพัฒนาตนเอง คุณอาจเริ่มต้นอะไรใหม่ที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่อยากทำและตรวจสอบข้อมูลต่างๆก่อนเริ่มต้นสิ่งใหม่ ราศีพิจิก การเงินและคุณค่าที่คุณให้ความสำคัญจะเป็นประเด็นสำคัญในเดือนนี้ การวางแผนการใช้จ่ายการเงิน การมองหาวิธีเพิ่มรายได้ หากมีเรื่องที่ค้างคาใจเกี่ยวกับการเงิน ลอง จัดการและแก้ไขในช่วงนี้ ราศีธนู สุขสันต์วันเกิด เดือนนี้เป็นเวลาที่คุณจะเปล่งประกายและ ตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิต ลองวางแผนสิ่งที่คุณอยากจะทำในปีหน้า และอย่าลืมดูแลตนเองด้วยนะครับ ราศีมังกร ใช้เดือนนี้พักผ่อนและทบทวนชีวิตที่ผ่านมา คุณอาจพบสิ่งใหม่เกี่ยวกับตัวเอง หรือสิ่งที่คุณอยากทำในอนาคต ใช้เวลานี้เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเข้าสู่ปีใหม่ ราศีกุม คุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สร้างเป้าหมายระยะยาว ใช้เวลานี้ในการวางแผนและหาวิธีทำให้เป้าหมายเหล่านี้เป็นจริง อย่าลืมแบ่งเวลาให้กับเพื่อนและครอบครัวด้วยนะครับ ราศีมีน การงานและเป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญให้มากในเดือนนี้ ใช้โอกาสนี้วางแผนและ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่ช่วยให้คุณก้าวหน้าในอนาคต เคล็ดลับประจำเดือน ตั้งเป้าหมาย ใช้พลังงานการเริ่มต้นเพื่อวางแผนอนาคต สอง ดูแลตนเอง อย่าลืมใช้เวลาให้กับการพักผ่อนและการดูแลสุขภาพ สาม เตรียมพร้อม ตรวจสอบรายละเอียดในทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อป้องกันความผิดพลาด โดยรวม เดือนธันวาคมนี้เหมาะสำหรับการตั้งเป้าหมายใหม่ และการสร้างความมั่นคงในชีวิต ขอให้ทุกท่านใช้พลังงานเดือนนี้ให้เต็มที่ เรื่องบังเอิญไม่มีจริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง บ๊ายบาย